ครับผม วัดถ้ำเขาย้อย สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆไป
ปิดไม่แน่น
เที่ยว วัด ถ้ำเขาย้อยนะครับผม แล้วเจอกันนะครับผม
แสดงว่ามีลิง
นี่นะครับผมบรรยากาศวัด ถ้ำเขาย้อยนะครับผมนี่ ก็จะมีสวนหย่อมด้วยนะครับผมมีลิงด้วยนะฮะนี่คือทางขึ้นนะครับผม นี่เขาจะมีคนต้อนรับด้วยครับผม
เปียกนะ
เชิญขึ้นไหว้พระพุทธไสยาสน์ พระถ้ำอู่ทองนี่ นะครับผมบรรยากาศรอบๆวัดนะครับผม นี่นะครับผม ผมก็มากับครอบครัวนะฮะนี่
ต้องถอดถุงเท้าด้วยนะ
นะครับผม
ไม่งั้นเปียก
ต้องเอารองเท้าไว้ใน นี้ด้วยนะครับผมมิฉะนั้นเดี๋ยวลิงจะมา
เท้าด้วย เดี๋ยวจับ
นี่นะครับผม นี่มากับครอบครัวนะครับผมนี่คุณบุญเรือนนะครับผมคุณบุญเรือน
นึกว่ามันมีถังขยะ อ้าวแล้วส้มมันยังมีอยู่อ่ะ
อ้าวเอามาทำไมนะ
เนี่ยส้มยังมีอยู่ ก็จะมาทิ้งเปลือกส้มไงมองหาถังขยะไม่เห็น
อ๋อมันบ่มีเหรอเนาะ โอเคนะครับผมนี่มากับ
ต้องถอดถุงเท้าด้วยนะ
ครอบครัวผมนะครับผมนี่
จะได้ไม่เปียก
ครับผมเราก็มา แล้วนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม โอ้โห นะฮะ นะครับผมสวยงามมากๆ นี่ครับผมวันนี้มากับคุณบุญเรือนนะครับผมนี่ ทำบุญด้วยนะครับผม มาเที่ยวความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผม มาเที่ยวความรู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะ ไม่ได้เอาไอ้นี่มาอีกแล้วเหรอครับผม
ไป เยอะเพราะคนทำเยอะ
นี่นะครับผม ของบรรยากาศรอบๆนะครับผม วัดถ้ำเขาย้อยนะครับผม <coughs> นะครับผม นี่นะครับผม ข้างบนเป็น ถ้ำเขาย้อยนะครับผมนี่ นี่นะครับผม ปิดทองหลังพระนะฮะ นี่โอ้สวยงามมาก ถ้ำเขาย้อยนี่ข้างบนก็มีไฟด้วยนะครับผมประดับไฟ สวยงามมากๆนี่ก็มีปิดทอง รอย เท้าของพระพุทธเจ้านะครับผม แล้วนี่ดูตรงนี้นี่ โกศอัฐินะครับผมนี่
เยอะอยู่แล้วล่ะ
นี่นะครับผมวันนี้ผมมากับคุณบุญเรือนนะครับผม วันนี้เป็นไงบ้างฮะได้มาเที่ยว นี่นะครับผม ความสวยงามนะครับผมของวัดถ้ำเขาย้อยนะครับผม นี่คือบันไดขึ้นนะครับผม <coughs> ความสวยงามนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผม อันนี้คืออะไรครับผม อ๋อนี่วัดไหว้นะครับผม ไหว้พระ ฮะ ยังอะ อ๋อข้างบนมีแค่นี้เหรอครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมประติมากรรม วัดถ้ำเขาย้อยนะครับผมสวยงามมากๆ นี่นะครับผมวัดถ้ำเขาย้อยนะครับผม อยู่ในถ้ำเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ถ่าย นี่นะครับผม นี่นะครับผมแสงผสมสวยนะครับผมนู่น
สวยไหม
สวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่ วัดถ้ำเขาย้อยนะครับผม นี่นะครับผม พระเจ้าอู่ทองนะครับผม โอเคนะครับผม ไม่ถ่าย นี่นะครับผมพระเจ้าอู่ทอง นะครับผมประติมากรรมนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศรอบๆวัดถ้ำเขาย้อยนะครับผมมีที่จอดรถ เยอะแยะมากมายนะครับผมให้ทุกคน ได้ชมนะครับผม ได้จอดนะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือ รอบๆบริเวณหน้าวัด ถ้ำเขาย้อยนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันเสาร์นะครับผมเรามาเที่ยวกันนะครับผมกับครอบครัวนะครับผม ก็ มีความสุขมากมายนะครับผมเราจะมาสัมภาษณ์เด็กคนหนึ่งนะครับผม วันนี้มาเที่ยวเป็นไงสนุกไหมครับผม
สนุกฮะ
สนุกนะครับผมนี่คนข้างๆคือแม่นะครับผม สวยที่สุดในบ้านเลยนะครับผม เดี๋ยวเราต่อไปเราจะไป วัดถ้ำเขาย้อยอีกที่หนึ่งนะครับติดกัน นะครับ นี่ก็คือทางขึ้นวัดถ้ำเขาย้อยนะครับผมก็มีทั้ง ถ้ำกับข้างบนนะครับผมนี่เราก็จะเดินลงแล้วนะครับผม บรรยากาศวันนี้มากับฝนนะครับผมฝนตกด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งนะครับผม จอมสงสัยเราจะต้องไปวัดชะอำว่ะ
ระวังลื่นนะ
นี่นะครับผมบรรยากาศ
ไปให้อาหารปลาปะ
ไป ลานจอดรถนะครับผม นี่สุดยอด มากๆเลยนะครับผม นี่บรรยากาศ รอบๆลานจอดรถนะครับผม
ถ่ายข้างหน้า
นี่ดูวัดถ้ำเขาย้อยนะครับผมนี่ สวยงามมากๆใครมานี่ต้องทึ่ง นี่ครับผม นี่เขาสร้าง วัดนี้อยู่ในถ้ำนะครับผม สุดยอดมากๆเลยนะครับผมการ ทำนะฮะ การก่อสร้างถือว่า คนสร้างถือว่าเก่งนะผมเดี๋ยวเราจะไปหาคุณบุญเรือนกันนะครับผมว่า คุณบุญเรือนอยู่ที่ไหนนะฮะ ไม่เห็นเนาะ นู่นเปล่าครับผมคุณบุญเรือนนะครับผมนั่งอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะครับผมเราก็จะเดินไปให้อาหารปลากันนะครับผม ส่วนตรงนู้นก็น่าจะเป็น ของ ขาย ของฝากที่ระลึกนะครับผม ของวัดถ้ำเขาย้อยนะครับผมนี่ห้องน้ำนะครับผมทางไปห้องน้ำไปทางนี้นะครับผมห้องน้ำอยู่ตรงนี้ อ้าวนี่ครับผมเจอคุณบุญเรือนแล้วนะครับผม ร่มรื่นไหมฮะไม่ทำไมไม่นั่งตรงนี้เนี่ย หรือมันสูงไป ฮะ วันนี้เป็นไงมั่ง
ระวังน้ำนะ
ไม่เป็นไร วันนี้เป็นไงมั่งมาเที่ยวสนุกไหม สนุกเนาะ สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็เห็นนะ นี่ไปอวดญาติๆได้เลยเนี่ยว่าได้เที่ยววัดถ้ำเขาย้อย แล้ว อยากไปเที่ยวไหนต่อครับ อยากไปเที่ยวไหนต่อฮะ เดี๋ยวไป วัดชะอำนะ ไปถวายสังฆทาน นี่นะครับผมเราจะไปให้อาหารปลากันนะครับผม แต่ไม่เห็นให้ซื้ออาหารปลาเลยนะฮะ อ๋อเหรียญน่ะมี
บาท
10 บาทเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เปิดกระเป๋าเลยจ้าที่รัก นี่ครับผมลูกผมจะให้อาหารปลาครับผม
ไม่เห็นมีเลย
เอาเนี่ย
ไม่ใช่ว่า
นี่หลุดซิปที่โหไม่เคยใช้กระเป๋าตัวเองซะละ
ลืมหดซิป นี่มีนิดพอ
นี่เราจะให้อาหารปลานี่นะครับผม
ขอย่า ขอย่าลูกไม่งั้นไม่มี
ก็10 บาทก็มีนะ
ไม่มี
ไม่มีที่ไหนวะ ไม่มีว่ะ
ไปขอย่าลูก
แม่ไปเลยหนูรอมันนั่นแหละ
ไม่งั้นก็ไม่มี
โอ้10 บาทเราไม่มีนะครับผมหรือว่าเราจะมาถ่ายรูปเฉยๆก็ยังได้นะครับผม
ไม่เราต้องให้อาหารปลา
เราต้องไปขอย่าแล้วนะครับผม นี่ครับผมให้อาหารปลานะครับผมนี่10 บาทครับ10 บาทเท่านั้น นี่บรรยากาศนะครับผมนี่มีพญานาคด้วยนะครับผมพญานาค เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของ คน แถววัดถ้ำ เขาย้อยนะครับผม ก็สวยงามมากๆเลยนะครับผมเป็น อะไรที่เป็นแลนด์มาร์คได้ดีเลยนะครับผมอันนี้คืออะไรนะครับผม ตู้นี้เสียนะครับผม ไม่สามารถใช้ได้นะครับผมตู้นี้ แต่ตู้นี้อาจจะไม่เสียนะครับผมเพราะเขาไม่แปะ ผมสงสัยมากเลยว่าเขาทำไมเราต้อง มีไอ้นี่มารัดด้วยนะครับผม หรือว่ามันมีขโมยนะครับผมเราก็ไม่ทราบ ทำไมไม่มีไง10 บาทเอาของย่าไปแล้วนะครับผมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม หยอดเลยลูกหยอดเลย นี่หยอดตรงนี้นะครับผม นี่มาแล้วนะครับผมมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเยอะเลย
เราจะให้ยัง
ไป เราหวานหวานเลยลูกหวาน นี่นะครับผม บรรยากาศ ร่มรื่นมากๆเอาตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเอาตรงนี้ไงเราจะได้นั่งด้วย นี่
ครับ
เฮ้ยมีปลาคาร์ฟด้วยปลาที่พูดเพราะที่สุดคือปลาคราฟ นี่โหยโยนไกลๆหน่อยดิพอจะได้ถ่ายสวยๆนี่ มีทั้งปลาอะไรเนี่ยปลาบึก
กระดูก
ปลาดุกปลาคาร์ฟ
จับไปเยอะเลย
แล้วก็ปลาหมอ
มั่ว ปลาสวายไง
ปลาสวาย
ไปอีกนิดนึง
แล้วปลาทับทิม หมดแล้วครับผม
อย่าไปมั่วสิมันไม่มีมันอ๋อนี่ไงปลาทับทิมเออขอโทษ
นี่ไงปลาทับทิม
อาหารอยู่บนหัวมันเมื่อกี้
ปลาทับทิม
เดี๋ยวครับผมมีพญานาคด้วยนะครับผม บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะไปกินข้าวกันนะครับผมคาเฟ่ วันนี้ก็ขอจบการ ทำคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมว่าผมจะพาไป กินไปเที่ยวที่ไหน แล้วติดตามชมด้วยนะครับสวัสดีครับ